เฮ้ยสวัสดีครับทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ cast เกม Pokemon X กับผม Nakgamer นะฮะ หลังจาก part ที่แล้วเราหลงทางกันครับ และผมก็ค้นพบว่ามันจะต้องมาทางนี้นะฮะ นี่เป็นความอัศจรรย์ของภาคนี้ ซึ่งผมก็ค้นพบว่าตะกี้นะฮะว่ามันต้องทำอะไรนะฮะ มันก็คือการกระโดดนะฮะ ดึงอะดึงอะดึงอะดึง อย่างนี้นะฮะผม มันสุดยอดมากนะฮะ ดูสิครับ การกระโดดดึงจังอย่างเงี้ย มันสุดยอดไปเลยนะฮะ ใครคิดได้มั้งครับผมว่าต้องทำอะไรอย่างนี้เนี่ย โอเค ผมจะไปทางนี้ อ๋อ โอเค รู้ละ ผมละ โอเค ผมจะโดดมาทางนั้นน่ะ ให้ตายดิ โอเค ผมจะไปทางนั้นยังไงอะ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องกระโดดดึงดังไปก่อนนะฮะ สักครู่นะฮะ ฮึบ ฮึบ โอเคครับ ทางนี้ฮะ ทางนี้ อึ๊บ นี่ โอเค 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 นี่ โอเค ดึง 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 ได้แล้วครับผม ผมได้ Leaf Stone นะ Leaf Stone เย่ ของฟรีผมชอบนะฮะ เราเอามาเปลี่ยนร่าง Pokemon ได้นะ ซึ่งมันเจ๋งมากเลย ไปฮะ ดึง ดึง เผื่อผมเจอ อีวีนะ ผมจะใช้มันกับ อีวีนะฮะ เอ้ย หนูจะมา กำ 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 ไปไม่ได้ เดี๋ยว ใจเย็น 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 ฮึบ ฮึบ ต้องไปข้างบนนะ เราจะไปกันต่อนะฮะ ฮึบ ทางนี้ ทางนี้ ฮึบ ฮึบ มา โดด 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 โอเค เรียบร้อยครับ มาเลยฮะ ในที่สุดเราก็ถึงเมืองแอมเบรดทาวน์นะ เฮ้ย เพื่อนบ้าน สวัสดี ว่าไงจ๊ะคาเลม This is Ambrette Town ใช่แล้ว เธอเพิ่งผ่านมาทางอควาเรียม เพราะงั้น อะไรอะ อ๋อ เธอต้องเดินทางผ่านอควาเรียมเพื่อจะไปที่เมืองไซลาชนะฮะ ซึ่งแต่ว่าก่อนอื่น we should go to the fossil lab เราควรจะไปที่ fossil lab ก่อนนะ แล้วก็มาดูว่า ให้พวกเขาบอกเราเกี่ยวกับเรื่องของฟอสซิล บางทีพวกเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความลึกลับของหิน และที่เกี่ยวข้องกับ Mega Evolution นะ โอเค โอเค ได้เลย มาเลยคาเรมไปกันเถอะ ผมเข้า PC ก่อนนะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก part ที่แล้วเรามาถึงเมืองนี้ไม่ได้สักที เพราะว่าผมมัวแต่อุดอู้อยู่การตามหาเส้นทาง ซึ่งผมก็โง่เองที่ไปเจอนะฮะ เมื่อไหร่ผมจะถึงยิม2เนี่ย <laughs> นี่ผมยังอยู่ยิม1อยู่เลยเนี่ย ให้ตายสิ ยิม2นี่มันไกลยังเลยเนี่ย Thank you ครับผม มาฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ อ๋อ ฮัลโหล Here Trainer this team Rock Smash โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ Rock Smash นะ สามารถระเบิดหินได้ เยี่ยม ผมจะใส่กับ Pokemon ของผมนะ ผมจะเอาตัวอะไรดีอะ ตัวอะไรอยากใส่ Rock Smash จ้า ฉันจะให้เธอใส่ Rock Smash ซึ่งเป็นท่าที่ยอดเยี่ยมมาก ผมจะให้กับ บิกกี้ละกัน บิกกี้ชอบใส่ท่า Rock Smash นะแม่ ฉันรู้ดี มามา บิกกี้ ไหนเอ่ย เราจะให้มันลืมท่าอะไรดี มันไม่ยังเป็นต้องใช้ท่า Screech ก็ได้มั้ง Screech มันแค่ลด Defense Stat ก็ ผมว่าเราท่านี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม มันก็มีความหมายเท่ากันปะ งั้นผมจะใช้ลบ Screech ออก เอ้ย Quick Attack ออกดีกว่า Yes sir เยี่ยมครับ เราลบ Quick Attack ออกแล้วนะฮะ มันจะได้ Rock Smash แทน ซึ่งน่าจะดีขึ้นมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ โอเคครับผม มา เราจะไปกันต่อนะฮะ ขอบคุณมากสำหรับท่า TM นะครับ นี่ห้องอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูสิ Ambrette Aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Ambrette นะฮะ ที่นี่คืออะไรเอ่ย ไหนดูสิ Hello I will pick up speed ฉันค่อนข้างชอบ Pokemon ที่มีความเร็ว เพราะงั้น ฉันก็เลยหวังว่าถ้า Pokemon มีความเร็วที่ 113 จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเธอไปเลย Worry not there more to Pokemon at speed บางแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีเรื่องที่ดีกว่า อ๋อ <laughs> ดีกว่าเรื่องความเร็ว แต่ว่า to see today's แต่สิ่งที่อยากเห็นวันนี้คือ Pokemon มีความเร็วมากกว่า 113 ไม่ให้ของเหรอเสียใจ ไอ้หนูคุยกัน ขึ้นหนูคุยกันหน่อย Hi guess what ฉันได้ยินมาว่า Pokemon บางตัวสามารถวิวัฒนาการระหว่างการต่อสู้ เพราะงั้น เธอรู้เรื่องนั้นหรือเปล่า รู้สิ เราจะไม่รู้อ่ะ คุณพ่อสวัสดีครับ มีหินมากมายที่ทำให้การ ให้มอบให้พลังใหม่ๆกับ Pokemon ใน Kalos Region นั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้มากมายตามหิน หินต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะงั้น ทำให้ฉันคิดว่าบางทีอาจจะเกิดขึ้นที่นี่ด้วย โอเค ที่น่าจะมีหิน Mega Evolution ให้ผมใช้นะ ผมอยากจะใช้ Mega Evolution Evolution Complete เฮ้ย เห็นหนู คุยกัน ฉันหวังว่า how strong the Smeargle left the daycare has become อ่าฮะ Smeargle move sketch ไม่รู้ครับ ไม่รู้ฮะ นี่ป้ายอะไร Trainer Tip เหรอ อ่านหน่อย ได้เหรอ Use Pokemon Amy to spend some quality them โอเค นี่อะไร โอ้โหโอ้โหเร็วไป ย่องอะไรเนี่ย Hello Welcome to Hotel Ambrette นะฮะ แล้วต้องทำอะไร หมาน้อย ออฟ ออฟ ไหนดูสิ สวัสดีลุง So ดังนั้นที่นี่คือ Kalos Region ไม่ได้เท่าไหร่ อ่าฮะ บางที NPC บางตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไมนะ คุยกัน อ้าว Hey Hey how is going เป็นไงบ้างเพื่อน ฉัน Mr. Bonding เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง O Power ฉันขอถามคำถามหน่อยดิ ต้องการจะรู้ไหมมารู้สิ มา O Power นั้นเป็นเรื่องความลึกลับที่ทำให้เราได้สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น อย่างเช่น Pokemon ที่เก่งขึ้น แล้วก็มีมันนี่มากขึ้น โอเค โอเค Shall we is bonding you receive an O Power ได้มาอีกแล้ว อ๋อ ใช้ this e power โอเค from PSS นะฮะ โอเค ได้ครับ ได้ ไปแล้วฮะ ไอ้นี่มันชอบ teleport ไปทุกทีเลย โอเค เราจะไปข้างล่างกันนะฮะ ไปดูกันต่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปกันต่อฮะ โอเค ผมต้องลงไปทางอควาเรียมเหรอ นี่ห้องอะไรเนี่ย Fossil Lab มา เข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวนะ ผมลืม คุยกับคนเมื่อกี้อะ เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ ถ้าเปิด Pokemon ที่มีชื่อว่าเจเนแซกแล้วก็บอกฉันรู้เลยนะ เอามาแลกเหรอ You must become to the fossil lab because you like fossil อะฮะ แล้วยังไง อ้าวสวัสดีคาเลม รอฉันด้วยสิ เอาว่าไงจ๊ะ สวัสดีคุณลุง ยินดีต้อนรับสู่เรา <laughs> นักจิต เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ นัก อะไรนะ นักโบราณคดีในอนาคต เธอถูกนำมาที่นี่เพราะว่าต้องการจะรู้ถึงความลับของฟอสซิลใช่ไหมล่ะ ฉันเดาว่างั้นนะ ฉันคาเลมและนี่ก็คือ Serena We are research พวกเรากำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่อง Mega Evolution น่ะผมจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม โอ้โห ดังนั้นแสดงว่าพวกเธอเนี่ยถูกศาสตราจารย์เป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ซิงคารอใช่ไหมล่ะฮะ Mega Evolution นั้นจะว่าไงดีล่ะ ฉันขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่ฉันพอจะรู้นั่นก็คือมันเป็นบางสิ่งที่มีพลังลึกลับโดยหิน แล้วก็ต้องจนถึงบัดนี้ฉันก็ยังลูกศิษย์ของฉัน แล้วว่าศาสตราจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ Pokemon ฟอสซิลใช่ไหมอะไรเนี่ย Must know วะอ๋อต้องการจะรู้ว่า Pokemon ฟอสซิลใช่ไหม ยอดเยี่ยมไปเลย ฉันคาดหวังว่าศาสตราจารย์ซินคอมแมนลูกศิษย์ของเขาเนี่ยอะไรเนี่ย ใช่แล้วฟอสซิลนั้นเป็นสิ่งมรดกตกทอดทางประวัติศาสตร์ของ Pokemon ซึ่งพวกเขาควรจะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นการขุดที่ไอบริษัทที่ขุดค้น ซึ่งที่นั่นเป็นเรื่องที่อะไรเนี่ย อ๋อ is that so ใช่แล้วจ้ะ แล้วจะว่าไปแล้วฉันอยากจะรู้อะไร เธอไม่รู้จริงๆเหรอเกี่ยวกับเรื่อง Mega Evolution เดี๋ยวก่อนสิ Pokemon นั้นสามารถที่จะ restore มาได้มาจาก fossil just might have something อ่ะฮะ to do with Mega Evolution อ่ะฮะ The Assistant ผู้ช่วย Glittering ที่ Glittering Cave นั้นได้บอกว่าอะไรเนี่ย อาจจะถูกก็ได้ต้องไปที่ Glittering Cave นะฮะ Well, I'm here I guess I will go see that assistant ฉันจะไปดู assistant ซะหน่อย ไป Glittering Cave กันไหมซานี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ไปก็ได้ Gathering Cave นี่อยู่ไหนวะ <laughs> มันอยู่ไหนอะ ผมควรจะเปิดแมปไหมฮะ ผมขอดูหน่อยว่ามันต้องทำอะไร ไม่ใช่โปเกเด็ก ผมกดเข้าโปเกเด็กอีกแล้วให้ตาย เขาทำไมเนี่ย ผมจะไปดูว่ามันไปทางไหนให้ตายสิ back ครับ back ต้องไปดูที่หมวด Town Map นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ไหน Gathering Cave นี่อยู่ตรงไหนวะ นี่คืออะไร Hunting Cave Perfume Palace อ๋อ โอเค ทางนี้ เดี๋ยวเราค่อยไป ผมอยากไปดูอควาเรียมก่อนอะขอดูอควาเรียมก่อนแป๊บนึงได้ไหมฮะทุกท่าน Yo, this is good deal. Why don't you trade a Pokeball from my dive ball? ชัวร์ครับ ได้เลย dive ball ไว้จับใน Pokemon น้ำใช่ไหม จัดไปฮะ โอเค thank you ครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อนี้ก่อนผมลืมไป ไอตัวนั้นของผมหมดละ โปเกบอลผมจะหมดแล้วเนี่ย ผมจับแหลกหมดเลย <laughs> โปเกบอลของผม เดี๋ยวซื้อเยอะๆหน่อย 11 ลูกเพื่อความสะใจฮะ และตามด้วย Great Ball ฮะ โอเค ผมจะซื้อ Great Ball ฮะ สัก โอ้เยอะไปลูก สัก 5 อันก็พอละ เยอะมากครับผม ผมมีเงินเยอะแยะมากมายตั้ง 30,000 ขอบคุณมากครับ เฮ้ย คุณลุงหวัดดี Pokemon ฟอสซิลนั้นเป็นอะไรที่หายากมาก แต่ว่าบางทีมันก็อยู่ที่มัน อ๋อ เธอมันก็เหมือนกับหายากประมาณกับหินที่สามารถหาได้ที่เราสิบแถวแถวคาร์ลอสรีเจียน Pokemon ฟอสซิล เธอคิดยังไงกับเรื่องนั้นล่ะ ไม่รู้ ฉันก็เฉยๆนะ ฉันแค่อยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ ฟอสซิลใช้แล้วมันกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ผมเข้าไปในอควาเรียมนะฮะ ฮัลโหล อควาเรียม มายินดีต้อนรับสู่อควาเรียม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่เกี่ยวกับ Pokemon น้ำนะ โอเค Pokemon ที่อยู่อาศัยอยู่ไกลๆ อะไร อ๋อ ที่อยู่ตรงแก้วนั้นเป็นอะไรเนี่ย All they see every day is strange face สิ่งที่พวกมันเห็นทุกวันคือหน้าตาแปลกๆของมนุษย์ที่เข้ามาดูพวกมันนะ โอเค ฉันเข้าใจความรู้สึก Do you think there are still Pokemon that's never been seen down there? ฉันมั่นใจว่าอาจจะเจอนะ ลึกลงไปในทะเลนะ เฮ้ยหนูหวัดดี Oh, I wanna swim in the sea. ฉันอยากจะว่ายน้ำในทะเลกับ Pokemon จัง Oh ว้าวซ่า <laughs> ฉันเพิ่งเห็น Pokemon ปลากำลังซ่อนอยู่ใต้หินนั่นนะ โอเคสวัสดีลุง ความสามารถของ Pokemon มันยอดเยี่ยมไปเลยนะ Storm Drain นะ not only does it draw water type มันไม่นอกจากจะทำให้ลดค่าของ Pokemon น้ำ แล้วก็มันยังสามารถเพิ่ม SP Attack ได้ด้วย ไม่ให้ฉันเหรอ ผมจะลองลงไปข้างล่างดูนะฮะ ฮึบ โอ้ใจเย็น โอ้โอ้เรา8 sure is long โอ้ใจเย็นโอ้ is run umbrette นะฮะอ้าว no lie ใจเย็นฮะใจเย็น เดี๋ยวโอเค I wondering you are trainer are you Yes sir ของฟรีไหม เย่ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยโอ้รอดเย่ผมอยากได้ที่ตกปลาแล้วดีมาก ผมจะได้ไว้ตกปลานะ thank you ครับ โอเค ข้างล่างมีอะไรเอ่ย นี่ผมออกนอกลู่นอกทางอีกแล้วให้ตายสิ เฮ้ยมาลองดูกันฮะ Rock Smash สิ ใช้มันเลยบิ๊กกี้ สับให้ขาดชับชับชับ ไม่เจออะไรเลย ผมอยากทุบหินอีกอ่ะให้ผมทุบหินหน่อย นี่ สับให้ขาดเลยชับชับชับ หน้าอะไรตกอยู่บนพื้นอ่ะ เจอปูไหมไม่เจอ มาโก้เชอรี่เบอร์เยี่ยมเลยผมชอบเก็บของ โอเค ผมลองตกปลาดีกว่า จะตกปลายังไงเนี่ยขอลองตกปลาหน่อยฮะ ผมจะตั้งเจ้าโอรอสนี้เป็น register นะฮะ โอเค ใช้ไงอ่ะโอเค โอเคตกปลา เย่ติดแล้ว No you reel is too slow เศร้าจริงเบ็ดเก่านี่ก็โง่โง่ใช้ไม่ค่อยได้เลยให้ตายสิ Wow sexy girl what are you doing here ฉันดับฟอสซิลลงไปในน้ำน่ะ ฉันจะเอาไปที่นี้แต่ฉันเสียใจมาก but could you wait a little bit until I find it ได้ได้ กำ XP point power 1หมดแล้ว ไม่อยากให้ผมไปอย่าเข้าไปฉัน drop ฟอสซิลลงไปในน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอจะขวางทางฉันทำไมให้ตายสิฉันเกลียดเธอมากเลยไอ้ผู้หญิงเซ็กซี่ ให้ตายสิเธอไม่ยอมให้ฉันผ่านไปฉันจะสเก็ตไปบนทรายแล้วขึ้นไปบนทะเลให้ตายสิ ฉันกลับขึ้นข้างบนก็ได้ โอเคฮะมันไม่ยอมให้ผมไปนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแทนฮะเซ็งเลยฮะ โอเคฮะไปทางนี้กัน แวบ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  คุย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  Oh, are you going to research for fossil in the Glittering Cave? Yes sir. ผมจะไปหาฟอสซิลที่ Glittering Cave นะ You have to ride Rhyhorn to get เธอต้องขี่ไรฮอนไปงั้นเหรอ In that case riding a Rhyhorn is so much fun สนุกมากเลย เพราะงั้น you can even pretend that you are the famous yes โอเค Rhyhorn Racer Grace ใช่ฉันลูกสาวเขาน่ะ โอเค จะทำไงอะจะไปยังไงจะไปยังไง ผมจะขี่ไรฮอน ผมอยากขี่ไรฮอน To ride Rhyhorn to press A button to fly away over the clay the little dirty to teach you โอเค อ๋อ จะต้องไปคุยกับเขา ใคร Pokemon move that come in direct physical contact with target อ๋อ โอเค โอ้ ของฟรี Rocky Helmet ทำอะไรได้ แต่ Pokemon holding Rocky Helmet นั้นจะทำให้สามารถโจมตีได้โดยตรง และผู้ที่ถูกโจมตีจะได้รับ damage โอ้ yeah like Iron Barb or Rough Skin โอเค เจ๋งครับ ผมใช้เลยดีกว่า ใส่เลยดีกว่า ผมชอบใส่ ไหนดูสิจะให้ตัวไหนใส่ดี บิกกี้นี่ยังไม่มีของใส่บิกกี้ใส่ไปนะ โอเค ความจริงผมว่าจะเปลี่ยนปีจอร์จไปใช้ตัวอื่นแทนดีกว่า ต้องหาที่ขี่ไรฮอน เย้ไรฮอน วู้วู้ Yes sir it's so cool I'm riding a fucking Rhyhorn ผมไปเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ โอ้ ผมเจอ Pokemon บนนี้ด้วย Pokemon หินใช่ไหมล่ะ เฮ้ยซันดิวซอนไดผมจะจับมันเจ้าซันได ดิงเวลามันชอบพูดว่าดิง Rock Smash เพื่อลด ability ของมันนะ กำตายเลย บิกกี้นะเก่งเกินไปแล้วนะบิกกี้ฉันเสียใจอะ บางทีบิกกี้ก็เก่งเกินไปนะ เศร้าเลย ผมจะทำไงกับก้อนหินยักษ์อะผมจะทำยังไงกับมัน Hey yeah what are you doing man touch my bubble and you dead yeah so good เป็นยอดเยี่ยมมากเลย เอ้ย ผมจะลงไง อ๋อ ลงไงละ เก็บของกัน X Defense นะฮะ ยอดเยี่ยมที่สุด Yes sir ลงมาครับ ลงมา ฮึบ มา โอ้ยกลับรถกลับรถ โอ้ยถอยหลัง หมุนยากจัง มึงจะเดินถอยหลังทำไมเนี่ย โอ้ยเอาหมุนเป็นวงกลม เอามันจะเดินยากอะไรขนาดนี้ฮะไรฮอนเก่งโง่เลยนะฮะ กำ ตัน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  ดิง แซนดิวผมชอบมันซอนไดผมชอบอ่านชื่อสิทุกทีแซนไดนะ มาจากคำว่า sand กับคำว่า crocodile นะกลายเป็นแซนไดนะเป็นการสมานคำกันนะฮะ <laughs> ผู้ใดเนี่ย ตบมันแปลก ตาย <laughs> เยี่ยมครับบานาน่าเลเวล25แล้ว ไหนดูสิ Heal Pulse เหรอเอ้ยเยี่ยมเลยท่านี้มัน heal ได้ผมจะแทนใช้ท่าแทน แต่มันใช้กับตัวเองไม่ได้ผมจำไม่ผิดแทน teleport แล้วกันไม่ได้ใช้ ยอมครับยอมลดโลก teleport ออก โอเค เดี๋ยวผมจะ pause ไปก่อนแล้วกันกับ part นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาต่ออย่างรวดเร็วครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการ cast เกม Pokemon นะครับผมกับผม Nakgamer นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังกันมากไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายปิก้า